ตอนนี้สภาเนี่ยเขาก็มีญัตติด่วน นะครับญัตติด่วนแล้วก็เป็นการประชุมลับ
อืม
เพื่อเสนอแนะแนวทางนะครับในการแก้ไขนำเสนอสู่รัฐบาล
อืม
นะครับซึ่งจริงๆผมก็มีก่อนจะมาเนี่ยผมก็มีแอบดู อยู่บ้างนะครับมีแอบดูอยู่บ้างก็มีบางพรรคเขาก็เอามิวสิกวิดีโอมีอะไร ไปเปิดด้วยนะ
มิวสิกวิดีโอเดี๋ยวนะ
มิวสิก
สถานการณ์แบบนี้
เออ
มันมีซีนสำหรับมิวสิกวิดีโอด้วยเหรอ
คนแต่งกลอนเก่งๆอ่ะ
คนแต่งกลอนเก่งๆ
อ๋ออ่ะเล่าเลยค่ะเล่าเลยค่ะคน
อืม
อัน
แต่งกลอนเก่งๆโบดาวโบบอกชื่อได้ไหม
นี้เขาเป็นประชุมลับเพราะฉะนั้นเวลา
เออ
อ๋อ
ประชุมลับเขาก็จะไม่มีการถ่ายทอดเสียงแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเราสสอยู่ข้างในบรรยากาศการประชุมลับของความมั่นคงเราก็เหมือนไปดูมิวสิก
อืม
เหมือนไปดูการแต่งกล
อืม
เออ
ขอ
อืม
อืม
งเซียนแต่งกลเนาะ
ใช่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 คือผมดู
โอเค
บรรยากาศเนาะ
อืม
คือบางคนก็บอกว่าอยากจะประชุมลับอยากจะประชุมแบบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สถานการณ์วันนี้มันก็อาจจะไม่เหมือนกับปี53 54
อือหือ
ที่มันปะทะกันรุนแรงต้องพูดอย่างนี้ ว่าคนในพื้นที่ นะครับโดยเฉพาะคนที่ ศรีสะเกษ
ค่ะ
อุบลสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์
เฮียโต้งคนศรีสะเกษด้วย
ใช่ผมคนศรีสะเกษ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
คือวันนี้นี่ตั้งแต่เช้า ไม่เป็นอันทำอะไรเลยฮะไม่เป็นอันทำอะไรเลยคือเรา ตื่นมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็น นะครับก็คือภาพ ระเบิดเนาะภาพระเบิดที่ลงที่เซเว่นตรงปั๊มน้ำมัน
อืม อืม
ที่เขาส่งมาในกลุ่ม นะครับเราก็ มีความรู้สึกว่าชิบหายละ คือเล่น แบบขนาดนี้เลยเหรอ
คือมัน target พลเรือนอ่ะ
target พลเรือนแล้วก็เราก็ได้เห็นภาพอีกหลายภาพนะครับที่สะท้อนให้เห็นก็คือลงที่หมู่บ้าน แล้วก็มีจริงๆก็มีสติงเกอร์ในจังหวัดมีเพจข่าวบางเพจเขาก็ลงแบบ แต่บางทีมันก็เป็นภาพที่มันสดเกินไปอ่ะ
อืม
มันสดเกินไปก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับทีนี้เราก็มาดูคือต้องเรียนตรงๆอย่าคิดว่ามันเป็นประเด็นทางการเมืองหรืออะไรนะ
อืม ค่ะ
แต่ด้วยความที่เราเป็นคนศรีสะเกษเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ผมก็คิดถึงว่า วิธีการโต้ตอบของรัฐบาล นะครับที่ทหารเนี่ยนะครับคือเอาตลอดระยะเวลาเอาเฉพาะอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมสับสนมากกับแนวทางของรัฐบาล
อืม
ตั้งแต่ทหารเหยียบกับระเบิดครั้งแรก
อือหือ
แล้ววันต่อมาคุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์ไปพูด
อืม
บอกว่าแนวคิดเนี่ยก็คือบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไม่รบกันแล้ว
อือหือ
จะเลิกซื้ออาวุธเนาะ จะลดกำลังจะลดขนาดกองทัพ
ค่ะ
แล้วคุณภูมิธรรมที่เป็นรักษาการนายกบอกว่าเห็นด้วย กับแนวคิดนี้ในขณะที่ทหารเพิ่งเหยียบกับระเบิด
อืม
เมื่อวาน
แล้วก็ในขณะที่รัฐบาลคือนิ่งเลยนะตอนนั้นไม่มีแถลงอะไรเลย
ถ้า ใช่ใช่แล้วก็เพิ่งแถลงออกมาหลังจากนั้นอ่ะ 4 วัน
4 วัน
4 วันกต.เพิ่งออกมาแถลง ถัดจากนั้นมาเหยียบระเบิดอีกลูกนึง นะครับเมื่อวานนี้เนี่ย ส่งทูตกลับ ส่งทูตกัมพูชากลับ
ค่ะ แล้วก็เรียกทูตไทยกลับ
เราก็มีความคิดว่า การกระทำแบบนี้ มัน เหมาะสม หรือไม่หรือถ้าเขาส่งทูตกลับแล้วเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อ
อ่า มันเป็นการดำเนินการอย่างมีการวางแผนอย่างดีหรือแค่
ใช่ไหมคือ ใช่
ตอบสนองแบบเฉพาะหน้า
คือวันนี้อย่างที่ผมเคยพูดไปคราวที่แล้วว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันจะเป็นที่มาของคำถามว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย เพื่อประเทศ หรือเพื่อรักษา คะแนนนิยม วันนี้ผมเห็นนะครับคนแชร์กันเต็มไปหมดเลย ว่าที่ท่านอดีตนายกทักษิณไปพูดที่เนชั่น
อือฮึ
บอกว่าไม่มีลบกันหรอก ก็จะอยู่กดดันกันไปแบบนี้
อืมอืมอืม
แต่วันนี้พอมันเห็นภาพ แล้วเราก็เลื่อนฟีดขึ้นมาดู เราก็เห็นข่าว
อืม
ว่าท่านรักษาการนายกบอกว่า ไม่เชื่อข่าวลือจะรอประชุมบ่ายสอง
เมื่อเช้าค่ะ
ใช่ในขณะที่ แถวบ้านผมนี่เขาอพยพกันแล้ว
อืม
ผมก็โทรไปสิ่งแรกที่ผมทำเลยคือ ผมโทรไป หาพวกผอ.เขต
ค่ะ
ผมโทรไปหาพวกผอ.เขตถามว่าโรงเรียนเป็นไง โรงเรียนเขาบอกว่า หลังจากได้ยินเสียงระเบิดเขาสั่งหยุดเรียนเลย
ค่ะ
ซึ
ต้องอย่างนั้น่
งสั่งก่อนกระทรวง
อา
ก็โอเค
อา
หลายคนก็เดินทางมาประชุมที่กรุงเทพหลายคนก็ประชุมมาที่กรุงเทพซึ่งเราคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรต้องให้เขาเดินทางมาเนาะเขาควรจะต้องอยู่ในพื้นที่เขาแต่ถามว่ากระทรวงศึกษาทำงานช้าไหมก็ไม่ถือว่าช้า
อาใช่ เดี๋ยวนะเขาให้ผู้บริหารโรงเรียนเดินทางไปประชุมที่กรุงเทพเหรอ
ผอ. เขต วันนี้เขามีประชุมผอ.เขต
อ๋อ ค่ะ
นะครับเราก็อันดับแรกคือเนื่องจากเราเคยอยู่กระทรวงศึกษา
ค่ะ
เราก็ติดตามก่อนเราก็เลยโพสต์ไปว่าเฮ้ยตอนนี้มันต้องประกาศหยุด
อืมๆ
โรงเรียนทั้งหมดแล้วนะ หลังจากนั้นมาก็เห็นว่าอ่ะมี คนบาดเจ็บมีคนเสียเลือดผมก็สั่งพนักงานหยุดงานวันนี้ ไปบริจาคเลือดให้หมดเกณฑ์กันไปเลยหลังจากนั้นก็เห็นโรงเรียนทยอยกันไปบริจาคเลือดนี่คือภาคประชาชน
อือฮึ อือฮึ อืม ค่ะ
ที่ทำ
ค่ะ
ผมคิดว่า เร็วกว่า รัฐบาลมาก นะครับซึ่ง ช่วงบ่ายเราก็คุยกันว่า เนี่ยตอนนี้เขาเตรียมศูนย์อพยพกัน แต่ถ้าเกิดว่า ฝ่ายความมั่นคงภายในเนาะ
อืม
เขายังไม่ประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินหรือยังไม่ประกาศเป็นภัยพิบัติพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ย ในการที่ ในส่วนราชการในจังหวัดเขาจะใช้งบประมาณในสถานการณ์ภัยพิบัติเขาใช้ไม่ได้
อ่าโอเค
เราก็ทำอะไรไม่ได้ไงเพราะเราไม่ใช่รัฐบาล
เราก็เลยรอว่าเมื่อไหร่จะประกาศ
เราก็โพสต์แต่ทราบว่าประกาศไปเมื่อสักครู่นี้เอง
โอเค
ครับ
ค่ะ
ในมุมของ
อืม
เจ๊นะเฮียโต้ง
เจรวยอยู่อำนาจเจริญเนาะเป็นสส
อืม
เจ๊นั่งอยู่ที่ในห้องสภาก็
อำนาจเจริญ
อืม
เล่าบรรยากาศให้เฮียโต้งฟังให้คุณโบฟังสสตวงทิพย์
ค่ะ
อืม
เป็นสสที่อยู่ที่อุบล
อืม
รับผิดชอบอำเภอเดชอุดม เป็นสสคนเดียวแล้วก็พื้นที่ที่โดนระเบิดเนี่ย ในอุบลเนี่ยเขาต้องอพยพมาที่เดชอุดม
อืม
ตวงอ่ะดูข่าวปั๊บสสตวงนะคะ
ค่ะ
น้ำตาไหลเลย แล้วก็บอกว่าเจ๊ ตวงกลับอุบลเลยนะ
อื
ก็คือจะต้องออกจากสภาเลยเราก็ไปขออนุญาตผู้บริหารพรรคว่าสสที่ต้องรับผิดชอบศูนย์อพยพของชาวอุบลเนี่ยเขาต้องกลับนะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านผู้บริหารพรรคก็อนุญาตก็รีบบินกลับ แล้วเราก็ได้รับการประสานด้วยพออพยพตอนเช้าเฮียโต้งความฉุกละหุกไม่ว่าเรื่องจะอาหารการกินอย่างที่บอกอะว่ารัฐบาลอาจจะยัง ไม่พร้อมแต่พวกเรา พูดในฐานะเราพูดในฐานะคนไทยนะคะไม่ได้พูดฐานะสส
ค่ะ
เราก็ทำอะไรได้เราก็ทำข้าวเหนียวหมูทอดเอาน้ำเอาอะไรไปส่งให้กันก่อนแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าวันนี้ทุกคนก็คนไทยไม่ทิ้งกันเราก็ตั้งโรงทาน
อืม อือหือ
ช่วยภาครัฐนะคะเฮียโต้งก็คือเอาแม่ค้าในจังหวัดนั้นนะคะ มาช่วยดูแลประชาชนที่อพยพ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นในสภาหรือแม้แต่อีกคนหนึ่งสสพิกุล
ค่ะ
พี่เขาอยู่ที่สุรินทร์ เขาก็เล่าเขาก็โทรกลับไปหาชาวบ้านแล้วเขาก็เล่าให้เราฟังซึ่งพี่กุลเองก็น้ำตาไหลก็ขอกลับทันทีเหมือนกันอันนี้บรรยากาศของสส ที่จังหวัดที่อยู่ในส่วนของ มีภาวะ ยิงกันไม่ว่าจะเป็นอุบล
อืมอืม
หรือสุรินทร์ที่พี่รวยได้เห็น
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของผู้แทนที่สภาในวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเก็บประเด็นที่เฮียโต้งพูดเมื่อกี้นิดนึงนะเฮียโต้งบอกว่าคุณทักษิณไปพูดว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีรบกันแล้วใช่ไหม
อืม
โบจะบอกว่าถูกครึ่งหนึ่งแหละเฮียโต้ง
อืม
คือถ้าผู้นำประเทศเนี่ย
อืม
ไม่มีความขัดแย้งที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว
ใช่
และนำไปสู่การ ที่ความสัมพันธ์มันพังทลาย
อืม
จนถึงมันพังมาก่อนแล้วนะความสัมพันธ์ทางการทูตอ่ะ
อืม
มันก็พังตั้งแต่วันที่นายกออกมาให้สัมภาษณ์ว่าฮุนเซนไม่เป็น professional แล้ว2วันต่อมาฮุนเซนก็ ปล่อยคลิปเสียงเนี่ยมันพังแล้วเพียงแต่มันมาพังอย่างเป็นทางการเนี่ย
อืม
ก็คือเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
ค่ะถ้ามันไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ย
แล้ว
สงครามมันหลีกเลี่ยงได้นะ
แล้วถ้าเลือกถ้าเทียบนะครับ ถ้าเทียบสถานการณ์ใกล้เคียงกัน ก็คือรัสเซีย ใช่ไหมก็คือปูตินกับเซเลนสกี้
รัสเซียยูเครนอือฮึ อืม
ที่เถียงกันไปเถียงกันมาโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมา จนกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์ของผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยพอมันไม่ดีมันก็ลุกลามบานปลาย
อืม
ไปสู่ภาวะสงคราม ใช่ไหมคือผมคิดว่าหลักสากลคือทุกคนเนี่ยทุกอย่างมันต้องจบที่โต๊ะเจรจา แต่การกระทำอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนาะ ว่าเราไม่มั่นใจเลยเราไม่รู้เลยว่าทุก action ที่รัฐบาลทำเพื่อต้องการจะให้สถานการณ์นี้ยุติ หรือต้องการจะทำเพื่อรักษา คะแนนนิยม
อือฮึ
เพราะถ้าฟังจากในคลิป เสียงของนายกก็จะมีพูดประโยคนึงเหมือนกัน บอกว่า
อืม คนไทยจะไล่อิงไปเป็น
ใช่คะแนนนิยม
นายกกัมพูชาแล้ว
ของเขาไม่เคยตกต่ำ
คนด่าเยอะ
เท่านี้มาก่อนเลย
อื
เขาไล่ไปเป็นอันนี้คือสิ่งหนึ่ง
ม
ที่แสดงให้เห็นว่าในการเจรจาประสงค์ดีใช่
ค่ะ
แต่ สิ่งที่ประสงค์ดีประสงค์ดีกับใคร ประสงค์ดีกับใครกับประเทศเราก็ไม่กล่าวหาท่านนายกนะ แต่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันเป็น หลักฐานพยานคือ ห่วงคะแนนนิยม
อือฮึ
ของตนเอง
ค่ะ เจโรยมีความเห็นยังไงเรื่องคลิปเสียงที่เกิดขึ้นไหมคะรวมถึงสะท้อนเสียงของคนในพื้นที่เราด้วย
ก็อย่างที่บอกนะคะพี่รวยขอพูดในฐานะ คนที่ไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะมีภาวะเสี่ยง ก็จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยจะอยู่ห่างจากอุบลสักประมาณ80กิโล
ค่ะ
แล้วจุดที่ตรงน้ำยืนเนี่ย ก็เป็นจุดที่ทุกคนเท่าที่พี่รวยได้สัมผัสนะคะ พอคลิปเสียงที่ออกมาเนี่ย แม้แต่เด็ก
อือฮึ
หรือแม้แต่คนแม่ค้าตลาดเขาก็คิดอย่างเดียวกันนะคะ ว่านายกทำเพื่ออะไร
อือฮึ
ทำเพื่อใครกันแน่แต่อย่างที่เรียนนะคะว่าด้วยสถานะวันนี้พี่รวยอาจจะเป็นนักการเมือง
ค่ะ
เราอาจจะไม่มองว่าเขาทำเพื่อการเมืองแต่พี่รวยพูดในฐานะที่พี่รวยมองว่าไม่ควรพูด
อือฮ
ไม่ควรพูดแล้วก็พอแอบพูดเนาะเฮียโต้งเนาะแล้วมันได้มาออกมาทำให้
ึ ค่ะ อื
คนไทยได้เห็นแล้ว
ม ค่ะ
ความชอบธรรมความรับผิดชอบในคำพูดที่มันเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่ท่านนายกควรตระหนัก
ความรับผิดชอบ เจรวยมองว่านายกควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการ
ก็โพลก็ออกนี่คะ โพลก็ออกนี่คะก็ต้องลาออกกันนะคะเพราะว่าสภาไม่
<laughs> ลาออก อ่ะแต่วันนี้มันก็ล่วงเลยมาเนาะ
ได้มีความผิดอย่างที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณลาออกเสร็จขบวนการก็มีว่าใครจะต้องโหวตเป็นนายกอะไรก็ตาม
อืมอืมอืมคือเหตุการณ์นั้นมันคือจุดเปลี่ยนของสถานการณ์เนอะแต่ว่า
ใช่
ก็เราอาจจะคิดว่ามันเลวร้ายที่สุดแล้วแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่เลวร้ายที่สุดนะเมื่อมีการปรับครมเนี่ยปรากฏว่า
ใช่
ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยว่าง เราก็ว่างมาจนถึงวันนี้ทั้งที่มันมีสถานการณ์แบบนี้อยู่
ไอตัวนี้เนี่ย
ไอ้ตัวสำคัญ
เป็นสิ่งหนึ่งเลยครับ ที่ผมคิดว่า รัฐบาลเนี่ยไม่มีความจริงใจ ไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหา สาเหตุที่นายกไม่ลาออก เพราะให้เหตุผลว่าจะต้องอยู่แก้ไขสถานการณ์ในขณะที่คุณไม่ตั้งรัฐมนตรีกลาโหม ถูกไหมซึ่งมีอำนาจเต็มสำหรับกระทรวงกลาโหมคุณไม่ตั้งแต่คุณบอกว่าคุณไม่ลาออกเพราะคุณจะต้องอยู่แก้สถานการณ์เหล่านี้แต่คุณไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ไม่ตั้งแล้วไม่ควบด้วยนะเลือกไปควบวัฒนธรรม
กลาโหม
ว่างไว้เพื่อ
เห็นว่าเพื่อรอคนนะ
เพื่อดีลการเมือง
ก็อย่างที่เจ๊อยากจะถามเนี่ยแหละถามเงี้ยว่าว่างรัฐมนตรีกลาโหมไว้เพื่อ
อันนี้ขยายความนิดนึง ค่ะ
ถูกไหมคะ คุณว่างไว้ทำไมงั้นคุณก็ให้เหตุผลประชาชนมาหน่อยสิ
ก็ไม่มีการให้เหตุผลนะ
เราอยู่ใน เรามีภาวะซึ่งมีความเสี่ยงกับประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้
อืม
กระทรวงสำคัญอย่างกลาโหมว่างไว้เพื่อ ก็
คุณจะเลือกนักรบคุณจะเลือกนักเจรจาคุณจะเลือกสไตล์ไหนมาอย่างน้อยเนี่ยมันมีทิศทางเพราะเขามีอำนาจเต็ม
ก็เลือกมาสักคน แล้วถ้าไม่เลือกอ่ะถ้าคุณควบคุณก็ยังไปปฏิบัติการได้ ใช่ไหม
คือวันนี้กลายเป็นว่า พอเอาการเมืองมานำในสภาวะแบบนี้นะ ในสภาวะแบบนี้นะ เขาก็ไม่กล้าทำ อะไรด้วยเพราะว่าอะไรเพราะไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือจะขัดใจ กับนายก หรือรักษาการนายกหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือความที่มันคลุมเครือไง ที่มันคลุมเครือ
ค่ะ คืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้เล่าเพื่อเหมือนกับว่าโหย้อนจับผิดอะไรนะแต่ว่า วันนี้อารมณ์ทุกคนคุกรุ่นจนอาจจะลืมไปว่าก่อนที่มันจะมาถึงวันนี้มันมีหลายอย่างมากที่มันทำให้เปลี่ยนแปลงและหลีกเลี่ยงสถานการณ์ได้แต่แน่นอนเมื่อมาถึงวันนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องเดินหน้ามันก็ต้องคือวันนี้มันคือรบแล้วเนาะมันถอยกลับไปไม่ได้ละแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องพูดถึงว่าจริงๆแล้วก่อนจะมาถึงวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันหลีกเลี่ยงได้หมดนะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่พยายามให้เหตุผลว่าหลีกเลี่ยงการปะทะ ไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อมันไม่มีใครเลยที่อยากจะให้เสียเลือดเสียเนื้อ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
อืม
คำถามก็คือ มันเกิดจากอะไรอ่ะ
อืมอ่ะ
มันก็เกิดจากไอ้ความพยายามที่จะไปทำ แล้วก็ ไป
แล้วก็ไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ
กลายเป็นเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
กัมพูชาดีหรือเลวอันนี้อีกประเด็นนะฮะอันนี้เราพูดถึงประเด็นเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่
action ของเรา เพราะคือในสุดท้ายอ่ะเราไปบอกว่าผู้นำต่างประเทศมันดีกว่าผู้นำเรามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าการกระทำของเราต่อสถานการณ์นั้นๆเนี่ยมันเป็นไปแบบไหนเหมาะสมถูกต้องหรือ
อืม
ต้องการที่จะทำให้เห็นว่าเฮ้ยฉันทำนะฉันทำนะแต่ไม่มีการเตรียมการไง แต่ไม่มีการเตรียมการไงอย่างเงี้ย เมื่อคืนเนี้ย ถ้าติดตามข่าว ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีการเคลื่อนกำลังพลแหละ
ค่ะ
ถ้าติดตามข่าวมันก็จะมีรู้ว่ามันมีการเคลื่อนกำลังพลแล้วเราเห็นจดหมายเขาโต้ตอบเราก็ต้องเตรียมระวังสถานการณ์ที่สุดแล้ว
อือฮึ คือเราต้องรู้ตั้งแต่เราส่งทูตเขากลับเราก็ปิดด่าน4ด่านแล้วแหละ
ใช่
ใช่ไหมถ้าเราไม่ใช่แค่ทำสิ่งนั้นเพื่อให้ประชาชนมาเฮด้วยอะนะ
ใช่ อืม
อ่า
ฮะ
โอเค ค่ะ
หรือเขาไม่มีคนช่วยคิดคะเฮียโต้ง
ก็จริงๆคนช่วยคิดเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร
งั้นก็คือคนช่วยคิดของเขา
ไม่มีอะไร
อ่า
เนี่ย ไม่มีความรอบคอบไม่มี
ก็อาจจะเป็นได้ฮะก็อาจจะเป็นได้คือผมก็ไม่มั่นใจผมก็ไม่มั่นใจ
งั้นเราพูดเนี่ยเฮียโต้งอาจจะอย่างที่บอกนะคะเราส่งสัญญาณให้คนรอบข้าง
ผม แต่วันนี้นี่ผมดูแล้วผมสลดมากนะเขตเขาก็รายงานมา เล่าให้ฟังเนาะ เล่าให้ฟังเขาไม่ได้รายงานผมหรอกเขาก็เล่าโพสต์ในกลุ่มโพสต์ในอะไรบังเอิญผมก็อยู่ในกลุ่มที่คุยกันด้วยเด็กตาย2คนเด็กศรีสะเกษ
ก่อนเข้ารายการโบเห็นรวมแล้วเนี่ยพลเรือนเสียชีวิต11คนแล้วอะ
ใช่ใช่
11 แล้วค่ะ
จากการที่โอเคเหยียบกับระเบิดขาขาด1นายเหยียบกับระเบิดอีกทีขาขาดอีก1นาย แต่วิธีการ handle สถานการณ์ของคุณเนี่ย
อืม
วันรุ่งขึ้นก็คือเสียชีวิต11คนเนี่ยมันคืออาจจะต้องถามว่าเราเดินมาถูกทางไหมแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือมันมาถึงจุดนี้มัน
อืม
at the point of no return เนอะมันกลับไม่ได้
ครับ ครับ
คราวนี้ก็เลยอยากจะมาถามมาที่สภาในวันนี้มีการประชุมลับโอเครู้ว่าพอลับมันก็อาจจะมาเล่าทั้งหมดไม่ได้แต่เอาที่เล่าได้เบื้องต้นเนี่ยค่ะทำไมถึงประชุมลับแล้วก็วาระที่ cover กันในวันนี้ในสภาคืออะไรบ้างคะเจรวย
เดิมทีตอนช่วงเช้าพอเรามีการเลือกรองประธานสภาอย่างที่บอกนะคะก็ พรรคเพื่อไทยก็เสนอ
อืม
สสฉลาด1 คนเป็นรองประธานคนที่2พวกเราก็ฝ่ายค้านก็ไม่ได้เสนอแข่งหลังจากนั้นก็มีการเสนอยติ
อืม
เรื่องนี้ก็ทางประธานก็มีมติในสภามีมติให้ประชุมเป็นเรื่องลับ ก็อย่างที่พี่เลยบอกแหละว่าสิ่งที่คุยกันในสภา วันนี้ช่วงบ่าย พี่รวยว่ายังไม่ได้เห็นว่ารัฐบาลจะต้องเอาสิ่งที่เขาคุยกันน่ะมาใช้เหมือนที่เฮียโต้งแซวอะแหละ มีการเปิด คลิปมีการแต่งกล
อืม อืม
ซึ่ง
เพื่ออะไรอ่ะ หมายถึงว่าอะไรที่มันเน้นสร้างอารมณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่คือประชุมลับคือถ้าทำตอนถ่ายทอดสดเข้าใจว่าอยากหาเสียงไงแต่นี่คือประชุมลับมันคืออะไรอะคะมันคือเนื้อหา
อย่างที่
เพื่อจะบอกอะไรเหรอคะ
เออเพลงเขาเกี่ยวกับอะไรเพลงเขาเกี่ยวกับอะไรเจ๊ได้ฟังไหม
ไม่ได้ฟัง
เอาเหรอ
ไม่ที่จริงอ่ะต่อให้แดกฟังก็ไม่อยากฟังเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เพราะมองว่า ฉันออกมาฉันคุยโทรศัพท์บอกให้คนขอโทษนะคะ
อ่า
บอกให้คนญาติพี่น้องที่อุบลหรือใครที่พอมี
กำลัง
กำลัง
ไปช่วยกัน
รีบไปช่วยกันที่เดชอุดมกันเถอะอัน
อืม
อืม
นี้สำหรับเราใกล้สุดนะคะ
อืม
อันนี้ไม่รวมศรีสะเกษไม่รวมสุรินทร์เราก็จะลดมูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญมีกี่
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
คัน
อา
ยโสธรมีกี่คัน
อืม
ค่ะ
เราก็โทรประสานเรื่องนี้พี่รวยว่าน่าจะได้ประโยชน์กว่าการประชุมลับวันนี้ค่ะ
อา
เออ <laughs> แต่ผมแต
โอเค โอ้ตรงมากตรง่มาก
เขาเล่าให้ผมฟังเขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกขึ้นมิวสิกวิดีโอ
เออ
แล้วก็มีรูป อดีตผู้นำทั้งสองประเทศ ตอนแบบกำลังรักกันดีแล้วก็พูดทำนองว่าหยุดเถอะเพื่อน
อะไรเนี่ย
<laughs>
ประชุมนี้มันไม่ควรจะลับคุณผู้ชม
เออ เออจริงๆจริงๆจริงๆเนี่ยผมอยากไอคลิปแบบเนี้ยผมอยากให้ถ่ายทอดด้วย
คือถ้าเขาขึ้นคลิปนั้นก็แปลว่าเขาอยากสื่อสารไปถึงใครบางคนที่อยู่นอกสภาถูกไหม
ใช่แต่มันลับไงแล้วเขาก็บอกว่าหยุดเถอะเพื่อนใช่ไหม
ใช่
เออประมาณเนี้ยหยุดเถอะเพื่อนอันนี้ที่พี่
เราก็ช่วยออกมาสื่อสารให้
เออใช่ใช่
หยุดเถอะเพื่อนคือจะบอกให้เพื่อนของ
ก็เขาเป็นสองคนเป็นรูปสองคนอดีตผู้นำสองคนเป็นเพื่อนกัน
อ่า
เฮียโต้ง
อ่า
แล้วก็บอกหยุดเถอะเพื่อน
สมมติเขาถามเฉยๆนะ
อืม
สมมติว่ามีเขาหรือเพื่อนเขา
อืม
แอบมีคลิปนั้นน่ะ
อืม
แล้วเขาเอามาเปิดเขาผิดไหมเพราะมันคือลับ
อืมก็ มาก็ไม่เชิงนะ
อ่ะ
ก็ไม่เชิงนะ
เอาเป็นว่าพอเข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจนะคะ
แล้วนอกนั้นนะคะแล้วนอกนั้นน่ะ นอกนั้นเขาคุยอะไรกันเอาเป็นว่าจุดมุ่งหมายของการประชุมครั้งเนี้ยคืออะไรนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ชื่อวาระมันคือชื่ออะไร
เขาเป็นเรื่องของการที่จะเรื่องของเสนอแนะเรื่อง
เสนอแนะ เสนอ
เสนอแนะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์
แนะแนวทางแก้
สถานการณ์ชายแดน
ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของความมั่นคง
ใช่แล้วก็
ค่ะ
ที่ผมดูจนเขารายงานถึงเนี่ยก็มีฝั่งรัฐบาลเขาก็ขอให้รัฐมนตรีขึ้นบัลลังก์
อืม
แล้วก็ไปฟังข้อเสนอแนะของแต่ละคนจริงๆ6-7คนที่เสนอญัตติครั้งแรกๆอ่ะถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่มีอะไรเลยถ้าฝ่ายรัฐบาลก็จะมีเสนอญัตติเหมือนกับว่า
ค่ะ
แบบคือเขาก็พูดอะไรเยอะไม่ได้ก็เข้าใจเขานะฮะแต่เขาก็บอกว่าเออก็เสนอแนะให้ผู้ว่าดำเนินการให้เตรียมศูนย์อพยพ
ค่ะค่ะฮะอาๆๆ ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาก็จะพูดประมาณนั้น
ทำอยู่แล้ว โอเคงั้นมีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าจะหยิบไปทำต่อไหม
อันนี้พี่รวยขออนุญาตพูดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ในมุมพี่รวยอ่ะ
อืม
พี่รวยมองว่าสิ่งที่เขาเสนอแนะคือสิ่งที่ข้าราชการประจำเขาทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
เขาทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วฝ่ายค้านล่ะคะฝ่ายค้านมีอะไรที่พอเล่าได้ไหมคะ
มีไหม
หรือว่าถ้าเล่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเข้าใจเพราะมันเป็นประชุมลับเนาะ
อย่างที่บอกคุณโบนะคะว่า
คือ
อืมๆ
บางทีด้วยมารยาทในเมื่อเขาแจ้งเป็นประชุมลับ
ค่ะค่ะ